ดูดวงชาวราศีธนู ครับดวงนี้จะมีโชคลาภไหมดวงขึ้นขึ้นลงลงเอาไงแน่ครับผมก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบ ไพลีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีพบคู่กับเหรียญพระปางปราบมารครับเหรียญพระปางปราบมารนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทเหรียญเก่านะจ๊ะ สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าครับผมพบเพื่ออะไรพบเพื่อสิ่งชั่วร้ายสิ่งจังไรห้ามเข้ามาในโชคชะตาครับท่านเชื่อหรือไม่ครับผมก็เชื่อกันว่าเพราะปางปราบมารเนี่ยครับผมปางสะดุ้งมารเนี่ยนะครับมารยังสะดุ้งออกไปครับผมให้พบติดตัวไว้อธิษฐานจิตดีๆนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ครับส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าครับผมในโชคชะตาของท่านมี นะครับดวงชะตามีโชคลาภหรือไม่นะครับมาดูกัน ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง Wheel of Fortune หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันวัฒพัฒนาแห่งวงล้อแห่งพัฒวัฏจักร แปลว่าดวงชะตาของท่านเป็นไงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตา ครับดวงชะตานี้นะครับผมเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงยังไงก็แล้วแต่ก็เป็นไปตามกฎ เพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้กฎเรื่องราวต่างๆท่านก็แก้ไขได้ ครับดวงมันอะไรก็ไม่รู้อาจารย์เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาหนูจะตายอยู่แล้ว ครับผม ก็เป็นไปตามกฎไงถ้าท่านเข้าใจกฎท่านก็ทำตามแบบแผนประเพณีเขาเรียกว่าดึงพลังบวกเข้าตัว ทำตามบวกพลังบวกนะครับผมต่างชาติก็เชื่อคนไทยก็เชื่อใครๆก็เชื่อแล้วท่านจะไม่เอาอ่ะพลังบวกท่านจะอยู่ใกล้คนพลังพลังลบอ่ะพลังลบเป็นยังไงอยู่ใกล้แล้วซวยอยู่แล้วอยู่ใกล้แล้วพังอยู่ใกล้แล้วพินาศอยู่ใกล้แล้วอิจฉาใส่อยู่ใกล้แล้วเกลียดเราอยู่ใกล้แล้วมีแต่เรื่องโอ้โหคบไม่ได้เลยคนคนนี้ไม่เอาครับผมนั่นแหละคือพลังลบเข้าใจกันง่ายๆนะเพราะฉะนั้นไอ้คนที่อยู่ใกล้เขาเนี่ยครับหมอจะตีความอะไรไอ้นี่กาลากินีครับแต่เราไม่ระบุใครนะเราไม่ระบุใครท่านสังเกตกันเอาเองมันอยู่ใกล้แล้วโคตรซวย ครับอยู่ใกล้แล้วป่วยอยู่ใกล้แล้วเป็นเป็นนู่นเป็นนี่มันกลั่นแกล้งไสยศาสตร์แล้วเปล่าวะเราคิดอย่างนั้นคิดตีความไปเรื่อยแล้วแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่บางคนโดนจัดหนักจัดเต็มไม่รู้ตัวไง แล้วผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านไม่ใช่ไม่มีโชคแต่ปัญหาต่างๆท่านต้องต้องสังเกตก่อนพอท่านบอกว่าสังเกตก่อนสังเกตอะไรสังเกตว่าท่านอยู่ใกล้ใคร นะผมถ้าอยู่ใกล้คนลักษณะแบบไหนดวงดีอยู่ใกล้ลักษณะแบบไหนดวงเฮงท่านก็ดูเอาเองแล้วกัน แล้วผมแต่ยังไงก็แล้วแต่สิ่งแรกมันโดนปิดกั้นเพราะว่าท่านใช้ชีวิตนะผมใช้ชีวิตเนี่ยสำคัญมาก การใช้ชีวิตเนี่ยอยู่กับคนคนนี้ มันก็เป็นแบบเนี้ยมันพลังลบอ่ะมันอยู่ใกล้มันมันก็จะตายอ่ะมันก็จะพังพินาศอ่ะ นะผมอยู่ใกล้เขาเจอแต่เรื่องอะไรไม่รู้ นะผมจัดหนักจัดเต็มเข้ามากาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาสุราเมรยะมันจะโอ้โหมากันเต็มไปหมดอ่ะ พังพินาศนี่เขาเรียกว่าดวงตกตำแหน่งไม่ดี เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราดึงตัวเองไปอยู่ใกล้ ครับผมแต่สิ่งต่างๆถ้าเราอยู่ดึงตัวเองอยู่ใกล้กับคนที่มีศีลนั่นไงเขาบอกว่าศีลเท่ากันมันจะอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นท่านก็ดึงให้สูงเราเองแล้วกันแต่ยังไงก็แล้วแต่ยังขาดไม่ได้เลยเขาเรียกว่ามนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ดึงดูดท่านเข้ามาในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่าง เราหลบหลีกแล้ว เราหลบแล้ว โดนกลั่นแกล้งก็แล้วปีศาจเข้ามาเราก็หลบแล้วครับเราเลือกที่จะไม่คบแล้วทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นดวงชะตานี้ตกตำแหน่งดาบสองไขว้จะได้ตัดสินใจได้คิดพินิจไตร่ตรอง ได้เลือกหนทางสว่างได้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ The High Pen เกิดขึ้นในดวงชะตาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินและดวงชะตาจะเป็นยังไงตกตำแหน่งครอบครัวได้รับถ้วยทองท่านต้องดูแลครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองและจะมีโชคมีลาภ เกี่ยวด้วยเหรออาจารย์แล้วเกี่ยวด้วยเหรอนะต้องเลี้ยงดูนะครอบครัวตัวเองให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขแล้วครอบครัวก็คือภรรยาของคุณสามีของคุณ นะผมครอบครัวของท่านลูกหลานในโลนของท่านพ่อแม่ปู่ย่าตายายของท่าน เลี้ยงดูไม่ดีเทวดาไม่เข้าข้างจะมีโชคได้ยังไงล่ะ ในเมื่อโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเกี่ยวพันเกี่ยวกับเทวดานางฟ้าแม่ทูถัวมาส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเทวดาเนี่ยตัวดีนะส่งมอบถ้วยทองถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาต้องขอบุญจากเทวดา ครับผมอิทังเมบุญญะพลังบลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติขอให้บลบุญนี้ให้แก่เทวดาทั้งหลายเทวดาทั้งสากลพิภพเทวดาทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินขอให้ท่านทั้งหลายอนุโมทนาบุญนี้ด้วยเถิดไม่นานไม่ช้ารับรองได้เทวดาส่องแสงตะเกียงทอง ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาแจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้านบังเกิดขึ้นกับตัวท่านจะรวยเป็นเศรษฐี อภิมหาเศรษฐีออกรถใหม่ป้ายแดง บี เอ็ม ดับเบิลยู Ferrari Lamborghini เข้ามาจอดหน้าบ้านแน่นอน ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาไขกระฉุดท่านไม่โยท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ในเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครที่ไหน อัศวินขี่ม้าถือดาบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูไอ้เหี้ยเตียน ด้วยบุญกุศลวาสนาฟ้าผ่าเดอะทาวเวอร์เปี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังท่านต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย นะผมในโชคชะตามันมีอยู่แล้วดวงเนี้ยขอทำนายว่าโชคชะตาบุญกุศลวาสนาของท่านตกตำแหน่งกำลังที่จะเข้ามา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันปิดท่านเอาไว้มันไม่ให้ท่านรวยมันไม่ให้ท่านเฮงมันไม่ให้ท่านปังมันไม่ให้ท่านประสบความสำเร็จ นะครับมันไม่ให้ท่านเจริญรุ่งเรืองมันเลยจัดหนักจัดเต็มมีดปักตรงกลางใจเอาให้เจ็บปวดโรดร้าวแสนทุกข์ทรมานดิ้นทุรนทุรายกับพื้นนั่งร้องไห้กระจองแงร้องไปเลย ร้องไปเลยไม่มีใครมาท่าน หมอท่านบอกได้เลยนะไม่มีใคร รักเท่าตัวเองรักเท่าตัวเองรักตัวเองเท่าตัวเอง ครับผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่ต้องไปนั่งก็ร้องไห้กระจองแงคนนี้เขาไม่รักเรา คนนั้นเขาไม่รักเราฉันอกหักฉันเจ็บปวดคนนี้ไม่รักคนนั้นไม่รัก นะครับผมมีอยู่อย่างเดียวท่านก็บอกว่าไม่แคร์เว้ย ครับผมนี่คือดวงชะตามันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับผมคำว่าไม่แคร์นี่สำคัญมากท่านต้องบอกว่าไม่แคร์ ครับผมฉันมีอยู่อย่างเดียวฉันมีหลวงปู่ ฉันมีสมเด็จองค์ปฐมฉันมีพระ แค่นี้พอนะผมเพราะว่าเราไม่มันทุกคนมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วในโชคชะตาโดนปัญหาจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้ว นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตานะผมท่านจะได้รับถ้วยทองต่อเมื่อท่าน ไม่สนใจใดทั้งสิ้น นะผมโลกนี้ท่านจะไปท่านไปคนเดียวนะ นะผมไม่มีใครไปพร้อมท่านนะท่านไปนอนโรงพยาบาลมีไหมลูกหลานมาไหม มาอย่างเก่งก็แค่บอกโอเค thank you แค่นี้มีอยู่แค่นี้ นะผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมีใครหรอจะเข้ามานะผมประคบประหงมนวดร้องไห้เออจะตายแล้วเหรอโอ้โหสมบัติแย่งกันแน่รับรอง เพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาเข้ามาอยู่ให้เป็นครับโลกนี้มันโหดร้าย นะปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ดวงชะตานี้จะมีโชคลาภแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาขอทำนายว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ข้างหน้า ครับผมทำไมจะไม่ได้ ครับผมทำนายพลังบวกครับผมได้รับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาโชคใหญ่จะเข้ามาแต่ท่านจะเอาหรือเปล่ารางวัลที่หนึ่งเปรียบเสมือนอะไรความสุขสิ่งที่เกิดขึ้นในโชคชะตา ครับผมสิ่งสิ่งต่างๆเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ครับผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าหมอซันส่งคลิปให้นะจ๊ะสองร้อยคำถามละสองร้อยบาทครับผมคำถามละสองร้อยบาทรับห้าคำถามแปดร้อยบาทนะจ๊ะทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าครับส่งคลิปให้นะจ๊ะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายครับสวัสดีครับ